สายชิวจัดให้ตามคำขอครับ วันนี้ผมมาที่นางรองมาบ้านบักคยโต้น แต่ว่าตอนนี้ผมหามันยังไม่เจอครับ มันบอกว่าชวนผมมากินต้มไก่ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านมาแล้ว เฮ้ย ไหนวะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เฮ้ยเพื่อน
เอ้าเฮ้ยมาไงวะ มึงมาไงวะโอ้ยเหี้ย
โอ้
เข้าไปไหนมาเนี่ย
นี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ากูนี่เพิ่งซื้อมานี่
โอ้โห มาจากบุรีรัมย์นี่นะ
นี่เอง
โอ้โห
ไม่โคตรแรงขึ้นร้อยกว่านะเอาจริงน้ำหนักกูนั่นร้อยกว่านะเฮ้ย
มึงแน่นอน โอ้ยรัด
ไหนว่าจะเตะตะไหนว่าจีต้มไก่ทำไมใส่ชุดเตะตะกร้อี
โอ้ม ต้มไก่มีกูกำลังต้มอยู่พอดี
เอ้า
มาดู
ทำไมใส่ชุดเตะตะกร้ออย่างนี้เหรอ
เอากับเตะตะโก้กันเนี่ยนี่นะดูอ่ะดิ
โอ
ดูอ่ะ
้ ไล่สดเนี่ยนะไล่สดแบบว่าแบบเหมือนเก่งนะเห็นดูแล้วแบบกากมากเลยเนี่ย
โอ้โหหาว่า
จริงกู อยากเตะกับมึงนี่กู
มึงยกทีมงานบุรีรัมย์มาเลยไปสายชิวมึงยกมาเลยไป้
เอ ย
มึงเอามาเลย
มึงท่าใช่ไหม
มึงเอามาเลย
เดี๋ยวกูจะจัดให้เดี๋ยวกูจะบอกเดี๋ยวกูจะบอกโอมสายชิวให้
จัดไปมึงมาเลย มึง เอามาเลย
มึง
ทีมงานมึงเอามาเลย
เตะกากคนนี้ไม่อยากเตะหรอกตะกอบเจ็บตีนเจ็บตีน
โอ้ คุย
เอางั้นเดี๋ยวจีลงให้
จัดไป
งั้นไหนจีลงให้ว่าชุดในพ่อมา
เฮ้ยทีมงานเตะอัดมาเลยเด้อเตะอัดมาเลย
เดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์ครับต้องหา เหลือแค่ผ้าโพกหัวพอแล้วครับเนาะเหลือแค่ผ้าโพกหัว นี่ครับก็ชุดผมก็ได้ เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือแค่ รอคนแพ้นะครับ พอตะกร้อก็คอนเซปต์ก็มีว่าแพ้ออกกระจอกอยู่นะไม่ได้เก่งหรอกแต่ไม่ยอมออกนะ ดู basic ดูแบบ baby
เจอกูแน่มึงเจอกูแน่
แบบบ้านๆนะครับเตะแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะตะกร้อหัวแดงกันประมาณนี้นะ
แต่ความพร้อมเพรียงเป็นไงความพร้อมเพรียง
ดูครับดูครับโอ้โหดูฮะเสิร์ฟแบบ baby นั่นนะฝั่งนู้นมงจนหัวล้านหมดแล้วครับผมน่ะ
เฮ้ยดูหัวมันดูหัวดูหัวเนี่ยหัวล้านไหม
นะผู้ชมด้วยเด้อ
โอ้โห
ผู้ชมคุยงาน
เอ้ยมือสามเอ้ยธรรมดาดูทับคุ้งครับ เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
มีสักแปดไหมเพื่อน
โอ้ยมีกินไม่เป็นไก่สักตัวไหม
เอาได้
ไก่ง่วงเนาะ
ไก่ง่วงนี่ไก่ง่วงมึงเนี่ยแม่ต้มไก่เลย
ถ้ามึงแพ้ล่ะ
ก็ต้มไก่คือเก่าไง
ไม่ขอแก้มึงได้ไหม
ไหน
ขอจับมึงแก้ผ้าโยนบ่อ
โอ้ยบ้าเอ้ยเอางี้แพ้มึงแพ้ต้มไก่เนาะ
จัดไป
ส่วนกูแพ้กับต้มไก่มึงคือเก่าเลยเนาะ
จัดไปเพื่อนจัดไป
พร้อมยัง
พร้อม
บอมบอมบอมเฉย
มึงท่าอะไรลูกมงไฟเนี่ย
ถ้าไปลูกไปลูกชอบ
บอมบอมเฉย
อ้าวโด่งๆลูกโป่งสวรรค์ครับ
มาเฮ้ย เอา
โอ้ยออกโอ้ย
จังแดกด้วยนะ
มันยังไม่ชินสนามเว้ยมันยังไม่ชินสนามเว้ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย5-0
เฮ้ยลูกเดียวเนี่ย
2-0
2-0อ่ะ
2-0 2-0
ไอ้
ไปไป
โอ้ย ออก
เอาเพื่อนไม่ได้เลย
มึงกลับบ้านไปมึงกลับบ้านไปชักว่าวก่อนได้ไหม
เดี๋ยว ขออนุญาตเด้อ
กูนึกว่าสนามบาสเกตบอลเลยเว้ย
ขออนุญาตผู้ชมหน่อยอยู่3 คนนะไม่ใช่คนเดียว
เอาโทษทีครับผมเอาไหมเอาไหม
3-0แล้วเด้อ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยแน่นอนเว้ย
มึงตั้งรุ่นเอาแน่ๆ
อะไร
โอ้ยไหนอยู่เลย
นี่มันสนามตะกร้อนะไม่ใช่สนามบาสเกตบอล
เฮ้ยมันหย่อนมันแล้วน่ะ
1-3 1-3แล้ว
วงตายครับ
เอาละเว้ย
เนี่ยเน้นไปทางนี้
2
โอ้ยฝั่งนั่นนี่
อย่าล่มเร็วเนี่ย
อยู่ทิศฝั่งกับเพื่อน เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
อะไรอะไร
ไม่กูจะเตะอัดมึง
โอ้ยกากว่ะเฮ้ยเตะเอาใหม่ได้ไง
เอายังไม่พร้อมไม่ได้ไม่ได้ยังไม่พร้อม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง มาดิ
เอาดิ
เฮ้ยมาได้
เออ
3-5ครับผม
ไม่อ่อนนะ
3-5
โอ้โหอ่อนเลย เล่นหัวนี่
มันลูกแรปเตอร์
แรปเตอร์คืออะไรวะ
เกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
โอ้เกรงใจเนี่ย 4-5
สำคัญนะไม่ได้นะมุกเต็มมุกนะ
โอ้ย วิ่งเข้าป่าไปดิ เอาก็ตะ
จะต่อ
เอ้ยมือสามเสือกสวยว่ะ
เรียบร้อย
แม่งท่าสวยแต่ม้าไม่แดกเลยว่ะ
8-5เท่าไหร่ครับผม
มันเตะตะกร้อเหมือนมันไปยิงอยู่สนามยิงปืนเลยว่ะ
8-5 40
เดี๋ยวจะให้เต๋ออัดใส่มันเลยเจอกูแน่
ก็เลยมันจะว่าจะเที่ยงอยู่โอ้ย สวยงาม ไม่เหลือแล้วครับโอ้
อะไรจ้าอะไรอยู่
05ครับผม05
ไอ้โคตรกากเลยไปเจอลูกตบอลังการขนาดนี้อยู่โดเฮ้ย
อ้อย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 
มันไม่มีคนจริงๆนะ
ไอ้ต้นถ้าเลิกตอนนี้กูเอาครึ่งตัวพออะ
แล้ว
นะ เอา
เห็นเพื่อนมาเราก็อยากให้เพื่อนแบบเราอ่อยให้ ไปเอาทีมงานมาเลย
เฮ้ย
ผมสายชงสายชิวอะไรอะไปเอามาเลย
โอ้ถ้ามึงเล่นอย่างงี้มันไม่ได้เลยนะเว้ย
เพื่อนนาย โอ้โห
ฟังนู่นนี่เหยียบจอบคุดอะเวลาต้มนี่จอบตรงคุดอะเพื่อน
เข้าใจคำว่าอ่อยไหม
เออ อ้อยก็ไก่ตัวหนึ่งกูก็เอาอยู่เนี่ย เราจะเล่นแมตช์เดียวครับแมตช์หน้าแล้วไม่มาแล้วแล้วแต่ต้มไก่ ทลายแล้วทลายแล้ว
นี่โอ้โห 4-5
ไม่ได้ข่าวว่าจะให้เต้ยแบบตบอัดกูอ่ะมันจะพอจะมีโอกาสไหมวะ
ฟาด
ก็ไม่มีโอกาสแล้วเนี่ย เม็ดเดียวกับแพ้แล้วเนี่ยนะ
4-5นะครับ
เสียใจด้วยนะเพื่อนแผนการที่วางมาน่ะ
ต้นบอกว่าแต่อยู่เป็ดว่ะ
ไม่สามารถทำอะไรกูได้หรอ
วันโอเกม
ที่นาแดงที่นาแดงนี่ยาธาตุใช่ไหม
เอา บอกไอ้เหี้ยไอ้ลูกมาอย่างโด่งไง
ชนะเสยครับผม
over ครับ game over
เอาโอเคตอนนี้คือเรา มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูมัดไว้อยู่ ตอนนี้ไม่ต้องอะไรมากครับผม
ก็พอดีเรา
มึงอย่ามาเนียน
ไม่มันมาไม่ครบทีมงานนะมาคนเดียวเนาะ
อ๋อเหรอ นี่ขนาดคนเดียวตั้งเท่าไหร่นะ
ไม่ ถ้ามาแบบครบทีมงานอ่ะ
10เดี๋ยว
เราจะรังแกนายอันนี้นายมาคนเดียวเราเลยไม่รังแก
แต่ว่า15-6เนี่ยนะ คือแบบมาคนเดียวถ้ามาเป็นทีมก็จะไม่15-0เนี่ย หยอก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 
ไม่ใช่ ไม่ถึง15 8-0
ออกลูกศูนย์แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เนาะถือว่าเราได้กินต้มไก่งวงของเพื่อนแล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัว
ก็ถือว่าไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์มาถึงนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นต่อแต่ว่าเพื่อนต้องเพื่อนไปถอนขนไก่แล้วครับเพราะว่าต้องไปไล่จับไก่เนาะ
จัดไป จัดไป
จะไปขอบคุณบักโกยต้นมากนะครับเพราะว่าโอ้ย โคตรหวาน หมูอ่ะ เชื่อไหม ไปเตะตะกร้อที่ไหนเจอแต่หมู แต่ผมนี่เป็นรำหมูเคี้ยวกันกรอบกรอบเลย เดี๋ยวเราไปหากินต้มไก่กันแล้วกันนะครับ
ของบ่อตักปลากินไหมเอาปลาแทนไหมล่ะ
ไหน ปลาอะไรวะ
ปลาไม่ใช่ตัวใหญ่ปลาดุกเราเลี้ยงเอง
ปลาดุกนะ
ลองตักด้วยไม่ใช่ไม่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหมนะ
เอาตัวใหญ่ ปลาดุกตัวใหญ่ใช่เองเดี๋ยวตักให้ดูเอาตักเอาไม่เชื่อเอาตัวใหญ่เด้อ
ใช่ไหมเนี่ยเว้ย
โอ้เปลี่ยนจากไก่งวงใช่ไหมนี่
ตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่เด้อ
ไหนว่ามึงตัวใหญ่อะไรดิ
ตัวใหญ่เลยเพื่อนเพิ่ง
โอ้
ปล่อยไปตั้งนานล่ะ
ย ตายแล้วดูอะ
เฮ้ยทำไมมันใหญ่แต่หอยวะ
หอยยังใหญ่กว่าปลาดุกอีกนะโอ้ยอย่างงี้กินไม่ได้ทุกเพื่อน
ยังไงไปจับไก่ก็ได้ปะ
ลอยตัวก็ไม่อิ่มหรอกปล่อยมันซะ
ไปเอาไก่ก็ได้เอาไก่กับไก่ไก่กับไก่วะเลี้ยงมาเป็นปีแล้วทำไมตัวแค่นี้วะปลาดุกวะ
ปล่อยมันปล่อยมันโอ้ เอ้ยใช่ไหมนะอย่าฟอร์มอย่าฟอร์ม
ไปมางั้นไปเอาไก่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 ไป
ไหนไหน
ไก่ในคอกไป
ไม่ใช่ตัวหน่อยเท่าไอ้ปลาดุกเมื่อกี้
สรุปแล้วจะได้กินไหมโอนไก่งวงเอาไปกินก็บ้านนี่ เอาไปกินก็บ้านไม่กินก็ได้
เดี๋ยว ทำไมมันจับง่ายเหรอ
จับง่ายเองไก่
เดี๋ยวก่อนกูไม่เคยจับไก่ยักที มันจะขี้ใส่กูไหมเนี่ย
ไม่ขี้หรอก
เฮ้ยเพื่อน สงสารมันว่ะ มันสวยดิ
กระดื่มพันกันเลยเนาะ
สงสารมันว่ะเพื่อน
อันนี้กูวัดใจนะเนี่ย ถ้างานหน้ามาเอาทีมงานมากูจะไม่อ่อยให้แล้วนะ
จริงไหมอ่ะ
มึงพามาเลยอมใสสงสัยชิวมึงพามาเลย
กูกลัวไก่มึงจะมดเหล้าน่ะ
โอ้มาเถอะ
สงสารมันเนาะ
แต่ว่ามึงมามึงต้องเอาซื้อจระเข้มาสักตัวนะ
ไอ้เจ้าเขียไอ้ป่ะ
มึงเท่กูแน่ละ
เพื่อนๆครับ ผมสงสารเขามากเลยครับ ไก่งวงด้วยครับ
เอาไปเลี้ยงมาจากไปขาย
สงสารเนาะ ไปเถอะลูกเนาะไปเถอะไปลูกไป ไม่น่าเลย กูบอกแล้วว่ามันสวย
กูน่ะไม่น่าเลยไม่น่าท้ามึงเลยเนี่ย
สวยอ่ะเพื่อน
ไหนลองดูดิมันสุกยัง
ฮะเอานี่
สุกยังเพื่อนสุกยังอ่ะดูนี่
โอ้ใครจะกล้ากินเพื่อนมันร้อนขนาดนี้เพื่อน
ไม่ลองตักดูดิดูเนื้อมัน
ไม่น่าเลยสวยขนาดนี้
ถ้ากินเลยร้อนจวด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  ลวกปาก
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยนะเพื่อน
ไหนวะ
ไก่เพื่อนอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่นี่
เฮ้ยแมตช์หน้าเราต้องมาแล้วเพื่อน
โอ้มึงกูอ่อยให้ทีหรอกชวนเพื่อนมา
อะไรนะ15-6เป็นไงเพื่อน
อร่อยผักใส่เลยเพื่อนผักใส่ผักใส่
เฮ้ยเอาผักใส่เลยผักใส่เลย
โอ้
โอ้โห นี่ครับ ต้มไก่ฟรีครับผม ต้มไก่15-6เอ้ย15-6
มึงอ่ะคุยได้
ต้มไก่บะโคยโต้นนะครับ
โอ้
ก็นี่มาคนเดียว ผมมาคนเดียวนะครับแต่ถ้ามาเป็นทีมเลยก็น่าจะ80นะผม
อยากเจอน่ะอยากเจอน่ะ
อยากเจ
อันนี้เห็นมาคนเดียวอ่อยให้
อแบบ
อยากเจอทีมงานแบบ
เต็มทีมเลยอ่ะ
คุณหน่องคุณอมสายชิวอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอ
แบบ อุ้ย ถ้ามานี่ชุดใหญ่เลยนะพวก
โอ้สิวๆสำหรับพวกเราสิวๆ
เศรษฐีเมืองบุรีรัมย์เลยนะ
โอ้มาเลยอยากเจอ
อยากเจอเหรอ
เศรษฐีนางรองอยากเจอ
ถ้า80นี่อายเขานะ
เราอ่ะ
แหละ วันนี้ก็มาเนี่ยมาหาเพื่อนบักคอยโต้นนะครับก็ได้กินต้มไก่งวงฟรีไปแล้วเป็นเดือดปั๊บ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 
เป็นความตั้งใจอยากเลี้ยงเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนอยากบ่นอยากกินไง
อ๋อเหรอ อุตส่าห์ขี่
เราก็เลยอ่อยให้
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามานะเพื่อน อย่างนี้ต้องมาบ่อยๆกูว่าไม่นานนะครับหมดเล้าแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวมันสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกินกันนะครับก็สังสรรค์เนาะเป็นฝูง
ใช่เพื่อนฝูง
ก็
น้องๆนุ่ง
บักคอยต้นก็เป็นเพื่อนสนิทผมนะครับอยู่นางรองก็เป็นหัวหน้ากาดแล้วก็เป็นทำธุรกิจนะครับเลี้ยงปลา
ๆ
นะครับเลี้ยงปลาแล้วก็
เลี้ยงทุกอย่าง
เลี้ยงทุกเลี้ยงยันเมียน้อย
เด็กดึก โอ
เมีย้น้อยด้วยนะครับ
เมียน้อยไม่เลี้ยงเลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็กก็พอเฮ้ยซื้อกินดีกว่าว่ะ
เฮ้ยอะไรซื้อกินไม่เข้าใจอ่ะเราไม่เข้าใจเพื่อน
หมายถึงว่าไปตลาดแล้วซื้อแกงถุงมากิน
โอ้ได้
โอเคเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปหานั่งกิน relax กันนะเตะตะกร้อเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราไปหานั่งแบบชิวๆกิน relax กันดีกว่านะไป อยากจะฝากอะไรหรือเปล่าอยากจะฝากอะไรถึงคนในเมืองหรือเปล่าเพื่อน
อยากจะฝากอยู่
ว่า
เองอ่ะเล่นอ่อนมากเลยนะ
เหรอ
อ่อนมากเองมาคนเดียวเราเลยอ่อยให้
เหรอเราเล่นอ่อนแต่ว่าเพื่อนเสียต้มไก่เนี่ยนะ
เรายังไงล่ะไม่เองไม่อยากแบบทำร้ายน้ำใจเพื่อนมาน่ะ
เหรอ
อยากให้จัดทีมมาน่ะ
เหรอ
อยากเจอกับโอมสายชิวอะไรน่ะลูกพี่นาย
จริงหรือเปล่า
อยากเจอกับทีมแบบเล่นเก่งๆอ่ะ
โอ้ยสายนั้นเขาโหดนะเพื่อน
โอ้โหโหดมาเลยเรายังไม่ได้จัดเต็ม
นี่จะตบทีนี่ต้องเอาแมคโครมาขุดลูกออกนะเพื่อนมันฝังไกลเลยนะเพื่อน
ถ้าเราฟาดทีนะตะกร้อแม่งแยกเป็นสองลูกเลยเพื่อน
<laughs> มึงเอาตบหรือว่าเอาอีโต้ฟันมา
ไป
โอเคแล้วกันนะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ขอบคุณสำหรับเพื่อนบักคอยต้นด้วยนะครับช่องคุยบักคอยต้น channel ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ทีมงาน อะไรวะ
ทีมงาน
อันนี้ทีมงานเลย
กระท่อมสามต่อ
กระท่อมอะไรนะ
กระท่อมสามต่อ
กระท่อมสามต่ออยู่ที่นางรองนะฮะยังไงก็ฝากบอกโอมสายชิวด้วยนะฮะมีคนท้าดวลนะบักคยโต้นนะเจอกัน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้ ไม่มีใครโบกเลยไม่มีใครโบกเลย